สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอเราสองคนอีกแล้ว
ครับ
นะฮะเพิ่งเจอกันไปด้วย นะก็ผมบอมนะฮะ
อืม ผม X นะครับ
ครับผมก็วันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อกี้ที่
เราคุยกันไว้เมื่อกี้คือเป็นของ
คุยกันไว้
Dota 2 นะครับ
ใช่ก็อันนี้เป็นถึงคิวของ
CSGO
CSGO แล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นกันอยู่ทางด้านหลังของเราสองคนนะครับผมตอนนี้ก็คือ BeyondGodlike เนี่ย ได้เริ่ม run ลีก BeyondGodlike CSGO
ครับ
SEA League แล้วนะครับผม
นี่ไปถึง SEA League เลย
ใช่ก็จะเป็นระดับ C
อ๋อ
นะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของ process ของการรอตอบรับจากทีมของระดับ C อยู่
อ่า
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในขั้นตอนแรกเนี่ยที่ใครที่เป็นแฟนแฟนของ BeyondGodlike แฟนเพจเนี่ย
ครับผม
ก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตข่าวขึ้นไปแล้วว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มคัดตัวแทนประเทศไทยเพิ่มอีก 1 ทีม นะฮะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในลีกเนี้ยจะเป็นอินไว้ทีมทั้งหมดเลย 9 ทีมแล้ว 9 ทีมแล้วของ C เนี่ยเรายังไม่บอกว่าเป็นทีมอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าเกิดเขาตอบรับกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นดีกว่าให้ทายกันว่าว่ามีทีมอะไรบ้าง
อ่า
นะแต่ว่าของไทย 2 ทีมเนี่ยก็ตามที่เคยเกริ่นไว้ในงาน Thailand Game Show
ครับผม
ว่าจะมีโควต้าพิเศษให้สำหรับทีมที่ได้แชมป์กับรองแชมป์รายการ BeyondGodlike อะไรนะ
แชมป์ อ๋อ
Never Stop Gaming
อ่า
นั่นเองก็จะเป็นทีมของ Signature ที่ได้แชมป์ไปกับรองแชมป์ของ
ใช่
MITH นะฮะ ส่วน ด้านหลังของเรานะฮะ8ทีมที่ได้รับ Invite Qualify
ก็นี่คือเชิญมาเลย8ทีม
เชิญมาเลยเป็น top 8 ทีมของไทยตอนนี้ ที่ ผมมองว่าน่าจะเป็น 8 ทีมที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วอะในไทยนะฮะก็ได้รับ Invite เข้ามาคัดเหลืออีกแค่ 1 ทีม เพื่อที่จะเข้าไปเจอไปรวมกับ9ทีมที่เหลือ
ครับผม
เป็น 10 ทีม แล้วก็ run เป็นลีกนะฮะก็ 8 ทีมที่ เราอินไว้เข้ามาเนี่ยมีทีมอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน 7642 ครับผม
อ๋อทีมของลีฟที่ไปทำทีมใหม่
ก็หลายๆคน7642ทีมอะไรหลายๆคนก็รู้แล้วคือทีมของ QQ กับ Leaf นะ CBBK ที่ออกมารวมกัน
อ่า
นั่นเองนะครับผม แกซี่สกายนะทีมของดอม นะฮะ
ดอมเหสกุล
ไม่ใช่น้องดอมน้องดอมมากับตันทีมนะโป๊กอีสปอร์ตเฟิร์สอีสปอร์ตเฟิร์สนี่ก็เป็น
อ๋อ
line-up ของ Lucky Man ทีม Lucky Man ใครที่เคยจำได้ Revolver เนี่ยก็ตอนนี้มาอยู่ First แล้ว
ก็คือย้ายตัวการโยกย้าย
ใช่ครับผม Neolution นะฮะ Immunity Dream Seller Dream Seller นี่ก็เป็นทีมของทีมงานไทย CSGO
อ๋อนี่ก็ได้อินไว้เข้ามา
นะ ใช่ได้รับอินไว้เข้ามาเหมือนกันและทีมสุดท้ายนะฮะก็คือ 1G 1G นั่นเอง 1G 1 ก็ไลจูเนีย
<coughs>
นี่ก็เป็น 8 ทีมนะฮะที่จะมาฟาดฟันกัน ใน รอบคัดเลือกนะครับผมส่วน
ครับผม
ใน BeyondGodlike CS:GO SEA League มีอะไรบ้าง อ่ะต้องบอกกันเลยว่า 1 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะเป็นทีมระดับ Southeast Asia
ก็คือทีมไทยแน่ๆจะได้มีประสบการณ์จากต่างประเทศ
3ทีม มีทีมไทยแน่ๆคือ 3 ทีมนะฮะส่วนอีก 7 ทีมเนี่ยจะเป็นทีมระดับ C ขึ้นไป
อ่า
แล้วก็ส่วนเงินรางวัลทัวร์นี้อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท prize pool ประมาณ 200,000 บาทนะฮะส่วน เงินประจำแมตช์
มีเงิน
เหมือนนักกีฬามีเงินประจำแมตช์เหมือนนักกีฬาเหมือนกันแบบนักกีฬาเหมือนกันคือเงินรางวัลที่1เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
80,000 บาทแต่
ครับผม
ในเมื่อมันเป็นลีกเนี่ยจะใช้เวลาการแข่งประมาณ 9 สัปดาห์
9 สัปดาห์ในการแข่งขัน
ใช่ก็คือ 9 แมตช์ทุกทีมจะมีการแข่งขันเกมแข่งขันคือ 9แมตช์
ก็คือเจอกันหมดแต่ว่าเจอกันรอบเดียว
ใช่แต่รอบเดียวเป็นแบบ
ไม่มีสมมุติถ้าคุณพลาดคุณไม่มีโอกาสแก้ตัวแน่นอน
ใช่แต่แข่งกันแบบ best of 2 best of 2 นั่นเอง
ต้องเตรียมพร้อมกันให้ดี อืม
นะฮะแล้วก็ใน1แมตช์เนี่ยถ้าเกิดคุณเอาชนะได้เนี่ยก็จะมีเงินรางวัลอัดฉีดให้ ผู้ชนะเสมอแล้วก็แพ้ นั่นเองนะครับผมผู้ชนะก็จะได้เงินรางวัลประจำแมตช์นะจ่ายเป็นทุกแมตช์เลยนะ1อาทิตย์อะ1อาทิตย์คือ 4,000 บาท ผู้แพ้ก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
อ่า
1,000 บาทมีแน่นอน
ก็อย่างน้อย
ใช่อย่างน้อยเสมอก็จะเป็น
มีให้
1,500 บาทนะครับผม
อ่า
ก็ต้องบอกเลยว่าทุกแมตช์ที่ลงการแข่งขันมีเงินรางวัลให้ นะฮะก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วเงินรางวัลทัวร์นี้จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กลางๆ 300,000 กลางๆแล้วก็ จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ สล็อตพิเศษไป Winter ด้วย
ก็จะได้ไปแข่งขันในงานของ BeyondGodlike Winter
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็ประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันก่อนว่า8ทีมนี้ทีมใดจะได้เข้าไปนะก็ส่งแรงเชียร์แรงใจใครเป็น
อืม
fanboy ทีมไหนก็พิมพ์กันเข้ามานะครับผม
ครับ
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารของ Beyond GodLike วันนี้อ๋อแต่ว่ามีนิดนึงต้องบอกก่อนว่า
ว่า
live vote เรามี4เกมถูกไหม
ใช่
ตอนนี้เรามา2แล้ว
ก็เหลืออีกสอง
ใครที่เป็นแฟนคลับหรือแฟน ของเกมทั้ง4เกมที่เราทำให้ช่วยโหวตช่วยแชร์ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าอีก2เกมเนี่ย
จะใครจะมาก่อน
ใครจะมาก่อนและจะมาในรูปแบบไหนแต่บอกเลยว่าเจอกันแน่นอน
อ่า
นะครับผม
นะครับ โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับกับคุยแค่แกะข่าวของวงการสปอร์ต
ครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ